สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้มาพอทีมงานสร้างอุ้ยเก่าครับ มื้อนี้บ่ได้มาลากรถครับ ออกงานบริการครับรถเงียบครับผม มายกปูนครับผม งานรายวันมื้อนี้ ยกปูนให้เพิ่นครับ เทื่อแรกเลยครับผมเพิ่นจ้างกันเลยได้มากครับ สิบสี่คิวครับมื้อนี้ ว่าไงหนุ่มน้อย ไปแล้วครับผม ให้แต่ว่าจ้างครับ ได้เบิดครับทีมงานสร้างอุ้ยครับ ยินดีคำปรึกษาครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ช่างอุ้ยช่วยได้ พลขับมือใหม่ครับช่างเท่ครับ จังหวะนี้ต้องลุยครับผม อันใดพอได้ก็ลุยก่อนครับ ให้แต่เพิ่นว่าจ้างครับผม ฟังไหนละ ล่าลอยบ่ <laughs> มือใหม่ครับช่างเท่เยี่ยมเลยที่ล่ะ เยี่ยมเนี่ย โอ้ มือนี้ครับอยู่อำเภอรัตนบุรีครับผม มาเป็นหนุ่มก่อสร้างครับมือหนึงครับ ช่างอุ้ยครับ ส่วนทีมงานก็ซ่อมรถอยู่บ้านครับ ผมกับมาข้างนอกครับ กับน้องอีกผู้หนึ่ง ยังบ่ทันนิ่งครับผม เด็กน้อยมสองครับกำลังหัดขับครับ ฝึกฝนกันไปครับผม กว่าสิได้เงินแต่ละบาทครับ บ่ธรรมดา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวส้นหัว <laughs> เกือบหัวแตกครับ <laughs> มือใหม่ครับผม โดยช่างเท่เอ่อบ่ได้ไปโรงเรียนครับ ช่วงนี้ปิดปิดเรียนแล้ว เอามาฝึกงานฝึกประสบการณ์ครับกับช่างอุ้ยครับ ได้สุอย่างครับผมซ่อมรถก็ได้ลากรถก็ได้ ขับรถก็ได้ครับผม เกี่ยวหญ้างัวพร้อมครับ เรียนหอวิชาเกษตรได้ครับอยู่ในช่างอุ้ยนี่ครับได้เบิดทุกรูปแบบครับ เบิ่งครับเบิ่งสิใส่ให้หลายบ่เที่ยวนี้ มาตามสัญญาว่าจ้างครับ ยกย้ายเอ่อ ยก ย้ายสิ่งของเครื่องจักร อ่าช่างอุ้ยซอยใดกันครับ ศูนย์แปดเจ็ด แปดเจ็ดสี่เก้าเก้าแปดเจ็ด งานรายวันครับมื้อนี้ อาจจะเพิ่นว่าจ้างครับ ที่น้อยที่หลายก็เฮ็ดไปก่อนครับเงินมันหายาก ไปเรื่อยๆครับมือไม้หัดขับครับผม โดยบ่าวเท่ เด็กน้อยมสองครับ อยากมีความรู้มีประสบการณ์ครับ เขามาหาสร้างเวยครับ พาลุยครับ มีงานก็มีเงินเท่านั้นละ บ่าวลูกพี่ รู้สึกว่าได้เร็วอยู่ครับ ดีกว่าเราใส่แรงงานครับผม ใส่แรงงานคนเนี่ยโอ้เพื่อสิเลี้ยวได้นี่ เอาปูนจากข้างล่างขึ้นมาข้างเทิงครับ โอ้ตาเรือเมาเมาครับมือนี้ครับ จัดไปวัยรุ่น วัยรุ่นขี้ปูน เล่นแดดครับวันนี้ <laughs> ช่างเท่ครับ กำลังตั้งใจทำงาน ไม่ได้ลูกพี่ ล่าลอยวะ <laughs> งานแรกครับมือแรกครับของชีวิตครับผม บ่าวเทจัดไหนครับ <laughs> ขับรถเข็นจะตาสวดเลยครับวันนี้ <laughs> บ่าวเทครับ ทีมงานน้องใหม่ครับ ของช่างอุ้ยครับ หนึ่งในทีมงานเดี๋ยวปีนี้ครับพาไปลุยนะทิพย์ลา อ่าไปกับรถวินครับ ล่องภาษาไปพาไปเล่นกีต้มครับ สะดวกสบายครับผม ยุคนี้สมัยนี้ บ่ต้องใส่แรงงานคนหลายครับ เต็มแล้ว ขึ้นสั้นสองครับผม มือนี้ขึ้นสั้นสอง น้องไม่ครับยังไม่ทันนิ่งครับ โอ้ แรงแท้ลูกพี่ งานรายวันครับผม เฮ้ไป ยกย้าย เครื่องจักรสิ่งของครับผม ช่างอุ้ยช่วยได้ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ฝากน้ำพีน้ำนองครับ มือนี้เบิดมือนะครับมือนี้ฮ้อนแดดครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักกินน้ำกินทาก่อนครับ ลาไปแล้วสวัสดีครับ